สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Seven Days to Die กันใน part ที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้นะฮะ โอเค <laughs> ก็อีกสักพักมันก็จะถึงวันที่สิบสี่แล้วนะฮะ เออ แล้วก็ วันนรกแตกก็จะเกิดขึ้นกับเราอีกครั้ง แล้วก็ผมยังไม่ได้สร้างบ้านตรงนี้เลยนะฮะ <laughs> กลับมาที่นี่อีกครั้งเพราะเอ่อไอ้ที่ตรงนู้นมันไม่ปลอดภัยฮะ เออ มันเป็นเอ่อครั้งที่สองแล้วไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับตัวผมอีกนะฮะ โอเคครับ ก่อนนี้ผมว่าจะไปรับ quest นะ อ่าไม่ดีกว่า มันกลางคืนแล้วมาอีสร้างบ้านดีกว่านะเพราะ มันกลางคืนอ่ะเออเดี๋ยวเดี๋ยว เออเดี๋ยวไปหาระเบิด กับ trader ดิเออเขาชื่อ trader เลยพ่อค้า นะครับเดี๋ยวไปหา ระเบิดกับเขาด้วยดีกว่า ตอนนี้มีอยู่สองอันนะ อืมขอระเบิดสักนิดสิเดี๋ยวข้าหาของขายด้วย <laughs> ของที่ขายได้ไอ้พวกทุก ชุดเกราะมาไปขายเลยแล้วกัน ก็ไปขายมาดีกว่า เอ่อ trader ครับมีอะไรขายให้ผมบ้าง ขอระเบิดหน่อยเถอะนะ ที่บ้านจะพังอยู่แล้ว <laughs> เออ ระเบิดไหมอะ ระเบิดมันอยู่แถวไหนอะ กระสุนพอมีเออนี่ไงระเบิดมือ ระเบิดมือที่บ้านก็มีนะฮะเออ ไม่มีระเบิด เป็นระเบิดกับดักเลยอะ โอเคเอาซื้อพวกนี้ไปปาเล่นเลยแล้วกัน <laughs> วิ่งแล้วก็ปาอย่างเดียวนะฮะโอเคเท่าไหร่เนี่ยโอ้พันสาม ที่บ้านพอนะที่บ้านก็แบบมีเยอะๆ อยู่
Y'all come back now.
โอเคไม่มีอะไรซื้อของเขานะครับก็ไปหาสร้างบ้านเราดีกว่า เพราะคา trader แบบไม่มีอะไรให้เราเลย อ่าสร้างบ้านตอนกลางคืนนะมันจะ work กว่านะเพราะไอ้กลางคืนไม่ขี้เกียจไปทำ quest นะเพราะผีมันวิ่งเร็ว <laughs> กลัวซีมองเท่งอะ โอเคเก็บตังค์ฮะเออนี่ไงผมลืมไปว่ามีเตาเตามันสามารถทำอะไรได้หลากหลายนี่มันจะมีแผงเหล็กด้วย ใช้เหล็กกับนี่โอเคงั้นเผาตรงนี้รอเลย กว่าจะถึงนู่นนะฮะ อันนี้ก็เหมือนกันเฮ้ยเป็นเหล็กแบบ โอเคใช้ คราวนี้จะใช้เหล็กเลยแล้วกันนะฮะ มีเหล็กกี่แบบวะเนี่ย อ่ารั้วเหล็กทำไมมันไอ้นี่เหมือนกันอ่ะมันมีแบบไหนบ้างวะเนี่ยไอ้ข้างบนกับข้างล่างมัน ใช้ทรัพยากรเหมือนกันนะแต่ ทำไมมัน คนละชื่ออ่ะเออ งั้นลองข้ามมาหนึ่งอ่ะ โอเคฮะ อู้ นานจัด สี่สิบนาทีเลยเหรอ โอ้อันเดียวสี่สิบ เฮ้ยสี่สิบวิ เจ๊เราจะทันเวลาไหมเนี่ย โอ้งั้น งั้นต้องลองเอาเออลองคำมากกว่านะ เออ เก็บระหว่างนี้เดี๋ยวทำไอ้บล็อกไอ้นี่รอด้วยเลยนี่ สามสิบ เฮ้ยเดี๋ยวหินหินหิน นี่ไอ้หินสามร้อย หมดเยอะบอกเลย เออมันจะมีบล็อกอ่าประเภทหนึ่งใช่ป่ะที่เอออยู่ไหนอะ ที่ใช้ไอ้ ปูนอะ จะเป็นบล็อกที่โคตรแข็งเลยเออนี่ อู้ ปูนสิบถัง <laughs> ไม่เอาอะฮะในช่วงนี้ขอใช้ระดับนี้ก่อนเลยแล้วกัน พอไหวอยู่นะพอไหวอยู่ หาระเบิดดิระเบิด อืมมีสองอันนี้ โอเคไม่เป็นไรฮะ สอนก็พอแบบช่วยชีวิตเราได้ที่เหลือก็เปล่า <laughs> เออแถวไหนมันชอบมาฮะ มันชอบมาข้างหลังมันมาทุกที่ทุกทางอ่ะ โอเคแถวนี้มันเหยียบไปแล้วใช่ปะ น่าจะเหยียบไปแล้วนะโอเคเหลือไอ้ตรงนู้นหนึ่งอัน ตรงนี้ฮะ แล้วก็เอิม ไอ้หน้าทางเข้า ไอ้หน้าตรงนี้เออเผื่อเผื่อเราโดดลงมาฮะแต่อย่าไปโดดเหยียบก็พอ โอเคตรงนี้ อืม แต่ร้อนๆเหมือนกันนะ <laughs> เอาไว้แบบนี้ โอเคได้ยังฮะ ได้มาแล้ว เดี๋ยวลองใช้นี่ดู อันนี้แบบมีชื่อหลังวะ วางแบบนี้ อีกอันหนึ่งอะ โอ้เออไอ้นี่มันอยู่ตรงกลาง เออตรงไอ้ไอ้นี่ตรง ไอ้ที่มีชื่อข้างหลังจะเป็นตรงกลางเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ซอมบี้มาซอมบี้มา เออเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ปืนยิงดิปืนยิงดิเฮ้ยอย่าไปเหยียบระเบิดดิอย่า อ่าคือปืนไม่ยิงให้เหรอ เฮ้ยยิงให้หน่อยก็ดี เฮ้ยแต่ปืนยิงให้ไหมเนี่ย เอ้าปืนตั้งไว้ทำเพื่ออะไรอ่ะ โอ้ย โดนมันเฉาะเลย เดี๋ยวนะครับ ปืนครับ ตั้งไว้เพื่ออะไร หรือมันต้องตั้งข้างล่างวะเนี่ย หรือมันไม่มีกระสุน เฮ้ยมันเอาอะไรซ่อมอ่ะอ๋อน่าใช้ชุดนี้ซ่อม เอ่อ attack มันมี attack อยู่นะ เดี๋ยวถ้ามันพังนั้นพังเลยไหม ไม่อะไม่ซ่อม โอเคงั้นอืมเจ้าต้องมาข้างล่าง ตรงนี้เลยเดี๋ยวเดี๋ยว ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ไว้ตรงนี้ นี่ฮะ เฮ้ย เอ้า โอ้มันเป็นตัวดันแบบนี้ไม่ใช่ยิงเหรอ เอ้า ดูก็นึกว่ายิง <laughs> แล้วไปฮะ <laughs> โอเคงั้นทำไอ้แบบไหนดีเอาแบบ ใส่ตรงกลางดีไหม ไอ้ตรงกลางจะเป็นชื่อใช่ปะ เดี๋ยวเดี๋ยวลืมลืมลืม ไอ้ตรงกลางชื่อยาว อ่าใช่ใช่เอา ไม่ใส่ตรงกลางแล้วกัน เอาไว้ชื่อสั้นมา <laughs> มีเท่าไหร่ วิ โคตรเยอะฮะ ไอ้เราเหล็กไม่ค่อยจะมีด้วย เอาแล้วงานนี้ งานหยาบมาเยือนอีกแล้ว โอ้โหต้องใช้บล็อกหินซะแล้ว <laughs> ไม่ได้ฟาร์มเลย โอเคบล็อกหินก็ได้ฮะ ไม่เป็นไร นี่ ตอนนี้เรามีหน้าที่คืออยู่บ้านก่อนนะไปไหนไม่ได้แล้ว หากันตรงที่มันแบบไม่ค่อยจะไปดิ <laughs> อันสองอันก็กันได้นะฮะ เฮ้ยเมื่อกี้จนได้ผมพลาดตรงนี้โอเคงั้นกันตรงนี้ อืม ขั้นไปเลยฮะกั้นเผื่ออนาคตข้างหน้าเดี๋ยวเราค่อยสร้างเพิ่มเติมกันไปเรื่อยๆโอเค แล้วก็จะเสริมให้มันสูงขึ้นเลย ไอ้ฝั่งที่มันมีแบบนี้ถ้ามันทุบได้มันก็จะปีนเข้ามาได้เลย อ่าตรงนี้ ไม่ฮะบอกเลย ว่าเดือดจัด เฮ้ย เอาป้างไหนเอาคืนโอ้โหคืนไม่ได้ ไอ้เชมลอยอะไรข้างบนวะเนี่ย เออมันน่าจะติดไอ้ตัวนี้เหรอ ไอ้เนี่ยไอ้ เต็นท์อะกีทุบทิ้งฮะ เดี๋ยวเอาไว้ เฮ้ย ไอ้นี่เท่าไหร่โอ้พันห้า โอ้ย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  ชิบหายเลย โอ้ เอาที่ขุดดีๆมาดิเออ นี่ ทีสองทีแตกฮะไม่เป็นไรอย่าไปเสียดาย อืมอืมติดเสาด้วยไหมเนี่ย โอเคไม่ติด แต่ติดเสาก็ต้องทุบอะ <laughs> เสาเหล็กซะด้วยทุบไม่แตกอะ โอเค อ๋ออันนี้เป็นเหล็กน่าจะทนอยู่นะ กันตรงนี้นิดนึงโอเค เออโอ้กำแพงเราเริ่มสูงขึ้นแล้ว พอไหมเนี่ย บ้านชั่วคราวเอาไปมากลายเป็น <laughs> เริ่มจะเป็นบ้านหลักแล้ว <laughs> ทำมาแบบซะดีกว่า ตอนแรกอีกนะครับว่าจะแบบ เอาอยู่ๆเอาแค่พออยู่ โอเค สูงขึ้น ไม่รู้ว่าจะรอดไหมนะ หากับดักมาเสริมข้างนอกด้วยดีกว่านะไอ้พวกรั้วหนามอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวเล็กเล็กเอออย่าบอกนะเผาบดอ่ะ อ้าวเรียบร้อย เอาคืนได้ไหม เออโอเคงั้นเผาไปเลยแล้วกัน อ้าว โอ้ใช้ตั้ง ร้อยยี่สิบห้าหรอเหล็ก เมื่อเสียงออดหยุดลงก็จะถึงเวลาอโนนไลท์ของเรามาแล้ว โอ้มาแล้วฮะหมอกสีแดง เป็นเออเป็นเวลาที่ผมโคตรจะเกลียดเลย เดี๋ยวฮะเดี๋ยวเราไปเออเราดูเดี๋ยว แป๊บนึงอ่ะครบเฮ้ย เฮ้ยมาเร็วจัดเดี๋ยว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  อืม โอ้เปียบตรงไหนมาวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาตรงไหนก่อนตรงไหนก่อน ไหนก่อน เฮ้ยอย่าอย่า จุด เฮ้ยโดดเข้ามาได้ไงวะ ไม่เห็นพวก เจ๊โดดเข้ามาได้โอ้โหน่าจะเออบินหัวขึ้นมานะฮะ จุดจุดก่อน พ่วงไป จุด เฮ้ยเดี๋ยวบางทีก็ โดนพวกปี โอ้โหปีนขึ้นมาอย่างนี้เลยเนี่ย เฮ้ยน่าจะเออ โอเค เคลียร์ฝั่งนี้เคลียร์ฝั่งนี้ล่ะ มีไหม มีไหม save stamina ก่อนนะเผื่อได้วิ่ง อย่านะ เอ้ยโอ้โหนู่นนู่น มาเป็นเรือฮะ ใจเย็นเย็นเอ๊ะ เอ๊ะ นี่มันมาฝั่งนี้เยอะแฮะ เฮ้ย นี่โอ้ย เฮ้ยเอ้าบางทีมันก็โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนตัวเองโดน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  เอาชิบหายเลยมันมาฝั่งเดียวเหรอ มีเสียงอีกป่ะ ไหนอีกเออน่าจะแบบตั้งทำกำแพง ตามตัวเองซะแล้ว นี่มีป่ะ นี่นะ เฮ้ยเดี๋ยวได้ยินเสียงได้ยินเสียงได้ยินเสียง ตรงนี้แน่อ้าวนั่นไง เฮ้ยโอ๊ยโดน เดี๋ยวนะแป๊บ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 ยัดเฮ้ยไม่ไม่ ดับดับตัวดับ ไอ้เจ๊โอ๊ยตายแน่ตายตาย หยุดด่วนหยุดด่วนหยุดด่วนครับ หยุดหยุดหยุดเลยโอ้โห จะตายเพราะตัวเองอย่าเจ๊ โอ้ยลูกซองไม่ได้ใช้งานเลย อืมขอหน่อย ขอหน่อยฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเมื่อกี้แก้มือ ดูไหม อ่ามันต้องจุดแบบนี้แล้วคว้างแล้วก็โว้เฮ้ยตกไอ้ตก เฮ้ย เอาเย็ดเย็ดเอาตกหลุมที่ตัวเองขุดชิบหาย เฮ้ย เฮ้ยเราเอาแล้วขึ้นยังไงฮะ เดี๋ยววิ่งด่วน โอ้ยเดี๋ยวติดครับอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งใจเย็น ขึ้นก่อนอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เอา เฮ้ยแล้ว เออ เอา โอ้ยไปกูจะตกเลยเขียว แล้วมรณะของจริงอะ โอ้ย ไม่มีลูกช็อตกันตรงนี้ อ่ามีลูกหนึ่งอัน เดี๋ยวเราขอเอ่อ ใครใช้เป็นอูได้ไหมเนี่ยขอนมาเลย เดี๋ยวเราต้องเออเอ้ยมีบล็อกไหมบล็อกไม่มีอีกยึดแค่ บล็อกครับบล็อกเออบล็อกด่วนๆบล็อกไม่มีวะ ไม้ก็ได้ไม้ไม้ไม้ ไม้ทำบล็อกไอ้นี่ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวมันน่าจะอยู่แถวเราแป๊บนึงโอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นนะเออเริ่มด่วนละ ต้องลองเปลี่ยนของก่อน ทำบล็อกไว้เผื่อไอ้นี่ด้วยเผื่อขึ้น กระเป๋าอยู่ไหนกระเป๋าตรงนี้โอเค โอ้ถ้าเราตายมันไอ้นี่มันหยุดซอมบี้มา เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับโอ้เมื่อกี้พลาดได้ไงวะ โอ้ย ไปละเอ้ยเดี๋ยว ก่อนนิดนึงนิดนึง เพื่อมีของดีไม่มีก็ไปละ เอ้ยระเบิด เย็ดเช็ค เดี๋ยวมันน่าอุ้ยอุ้ยอุ้ยระเบิด ทำไมซอมบี้มันเหยียบ โอเคฮะ รอดมาได้ เดี๋ยวเดี๋ยวปืนพกปืนพกมา โอ้ เกือบใจแล้วไม่เลย ไอ้พวกอาวุธแบบนี้ไม่ค่อยได้ใช้ฮะเออ ศูนย์อาร์ reload พวกนี้มาระเบิดมาเลยฮะ โอ้ reload ด่วน จะมาอีกไหม หรือมันเลยเวลามัน ค่อยไปนอนนะ ต้องรอดูฮะเผื่อมันจะซุ่มซ่ามมา โอ้ยเมื่อกี้จะไม่ตายนะ แต่ทำกำแพงแบบไอ้นี่เกิน <laughs> กำแพงเล็กเดินตกเลย โอเคครับหลังจากที่ผมได้เฝ้าสังเกตการณ์บนนี้มานะก็ถ้ามันผ่านเที่ยงคืนไปแล้วก็คือหมด เออเขาเรียกว่าอะไรเออหมดวันนรกแตกนะฮะเออคือเฝ้านี้ไม่มีซอมบี้มาเลยนะโอ้แต่เสียดายเมื่อกี้นะฮะตายแบบเออไม่รู้อะตายแบบงงๆ <laughs> เจ๊เออไปโดนเดินตัวนั้นเฉยนะฮะโอ้ หมดเลยฮะ ครั้งที่สองเราพลาดแบบ เออพลาดแบบไม่ง่าย โอเคก็สำหรับ Seven Days to Die ใน part part นี้นะผมคงต้องขอลาเพียงเท่านี้ดีกว่านะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ช่องเรานะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ